สวัสดีครับผม วันนี้มาทำเมนูแกงเทโพปลาหมึกแห้งครับ ผักบุ้งหั่นชิ้นครับ ปลาหมึกแห้งหั่นชิ้น มีพริกแกงและก็มีกะปิ กะทิสำเร็จ น้ำมะขามเปียกครับผม เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ใส่กะทิลงไปครับ คั่วกะทิให้แตกมันก่อนครับ กะทิแตกมันหอมได้ที่แล้วใส่พริกแกงลงไปครับกะปิลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่ปลาหมึกแห้งลงไปครับ ใส่น้ำเปล่าครับ เรามาปรุงรสกันครับ ใส่รสดีครับ ผงนัวครับ น้ำตาลครับ หวานน้อยหวานมากแล้วแต่คนชอบครับ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปครับ ซอสปรุงรสครับ ชิมรสชาติดูตามใจชอบครับ พ่อครัวชอบเปรี้ยวนิดนึง เติมน้ำมะขามเปียกลงไปเพิ่มอีกครับ รสชาติได้ที่แล้วใส่ผักบุ้งครับ ผักบุ้งเยอะอย่างนี้ถ้าสุกเดี๋ยวมันก็ยุบลงไปครับ รอให้ผักบุ้งสุกครับผม เพิ่มความหอมใส่ใบมะกรูดลงไปครับ หรือใครชอบเป็นลูกก็ใส่ลูกมะกรูดลงไปด้วยก็ได้ครับ โอเคครับ ได้ที่แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แกงเทโพปลาหมึกแห้งครับ กลิ่นปลาหมึกหอมโชยมาเลยครับ อร่อยอร่อยครับผม